กองทัพบกเองนะคะยังคงปฏิบัติภารกิจปกป้องประชาดำรงศรัทธาประชาชนค่ะ พลตรียุวัฒน์ ขันธปรีชาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นประธานมอบบ้านและเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับนางพัฒน์อินสกุลชาวบ้านนาตาวงค่ะซึ่งบ้านก็ประสบอัคคีภัยบ้านเรือนได้รับความเสียหายทั้งหลังบ้านเลขที่ ยี่สิบสามทับหนึ่ง บ้านนาตาวงหมู่แปดตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาเหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้ไม่มีที่พักอาศัยซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองงูเหลือมได้ขอรับการสนับสนุนกำลังพลกองพันฐานราบมณฑลฐานบกที่ ยี่สิบเอ็ด เข้าดำเนินการรื้อถอนบ้านที่ประสบไฟไหม้แล้วก็จัดชุดช่างเข้ามาดำเนินการซ่อมแซมก่อสร้างบ้านหลังใหม่ตั้งแต่วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็แล้วเสร็จนะคะในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยได้รับการสนับสนุนเงินงบประมาณเป็นเงินจากการบริจาคของประชาชนและจากทุกภาคส่วนค่ะในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์โอกาสนี้ได้มอบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ประสบอัคคีภัยอีกด้วย